สวัสดีนะฮะ ตอนยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะเข้าสู่รายการ เอ พี ดอท พี โอ นะฮะ และนี่คือช่วงของแจก Minecraft นะฮะ ก็ Minecraft เห็นว่า Minecraft ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดสี่ ออกมาแล้วนะครับ ก็ผมผมเพิ่งไปดูมานะฮะ ก็ต้องขออภัยที่แจกช้ากันด้วยนะครับผม โอเค ผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อ่ากดเข้าไปนะฮะ อ่ากดเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้อง เอ่อ บอกว่า นานๆจะลงคลิปทีนะ วันนี้เราไม่ลงนะฮะโอเคฮะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะ ก็ต้องบอกเลยไม่ค่อยว่างนะฮะ ก็การบ้านนะท่วมบ้านท่วมเมืองนะครับ จนแบบว่า ห้องนอนกู การบ้านเพียบนะฮะ อ่า โอเคผมกาโซโอเคผม ครับผมก็ชอบกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์คลิปด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับผม